การทำบุญในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของเราท่านให้เราศึกษา ในศาสนาพุทธของเรานี้มีสิ่งที่จะต้องศึกษาอยู่สองประการ คือศาสนาจริงๆนั้น มีชื่อเรียกน้อยมาก ถ้าเราค้นพระไตรปิฎก ฉบับเดิมฉบับแท้ภาษาบาลี 21,926 หน้า 45 เล่ม เราจะได้พบคำว่าศาสนาในศาสเนศาสนัง อาตมาลองนับดู มีตรงไหนที่ท่านเรียกว่าศาสนา มีไม่ถึง10 แห่ง คำว่าศาสนา แต่ท่านใช้คำว่าพรหมจรรย์ และธรรมวินัย จรรย์แปลว่าความเป็นอยู่ การดำเนินชีวิตอันดีอันงามอันประเสริฐ การประพฤติพรหมจรรย์นั้นชื่อว่าประพฤติในศาสนา สอง มีอยู่สองระดับ อาคารหะพรหมจรรย์ พรหมจรรย์สำหรับผู้ที่อยู่ในบ้าน อย่างของญาติโยมทั้งหลาย ก็มีศาสนาที่จะต้องประพฤติปฏิบัติมีพรหมจรรย์ที่จะดำเนิน อย่างถูกต้องนะมีอยู่ ส่วนอันที่สองนั้นเป็นอนาคาริกะพรหมจรรย์ หรือว่าปภัชชิตะพรหมจรรย์ พรหมจรรย์สำหรับผู้ที่ไม่อยู่ในบ้านในเรือนพรหมจรรย์สำหรับผู้ที่ออกจากบ้านจากเรือนแล้ว ศาสนาเรามีอยู่สองระดับอย่างนี้ มันเหมาะมันโสมันกลมมันกลืนกับสภาพชีวิตสภาพเป็นอยู่พระพุทธเจ้าสอนคน ทุกระดับผู้ออกบวชก็มีพรหมจรรย์ระดับหนึ่ง คือมีไตรสิกขา มีศีลสมาธิ ปัญญา เรียกว่าไตรสิกขาไตรนี่แปลว่าสาม สิกขาแปลว่าฝึกฝนอบรม ภาษาบาลีว่าสิกขาภาษาไทย ไม่ได้แปล ภาษาสันสกฤตว่าศึกษา ภาษาไทยว่าตามภาษาสันสกฤตว่าศึกษา ความจริงคำว่าศึกษาหรือว่าสิกขานี้แปลว่าฝึกฝนอบรม ส่วนอาคารหะพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ของผู้ที่อยู่ในบ้านในเรือน ก็มีปุญญสิกขา ฟังให้ดีนะ ปุญญสิกขา คือ ไม่ใช่ไตรสิกขาศึกษาเรื่องบุญ อบรมเรื่องบุญ ปุญญสิกขา อย่างเช่นคำว่า บุคคลผู้ปรารถนาบุญปรารถนาประโยชน์อันเลิศพึงศึกษาบุญให้ดีๆปุญญเมวะโสสิกเขยะ อายะตถังสุขินทริยัง ทานันจะสมจริยันจะ เมตตาจิตตัญจะภาวเย เอเตธัมเมภวยิตวาตโยสุขังสมุทเยอภยาปชังสุขังโลกังปันติโตติปวุจติ บุคคลผู้ปรารถนาบุญผู้ใฝ่ประโยชน์อันเลิศ พึงศึกษาเรื่องบุญนี้ให้ดีๆทานันจะ ข้อหนึ่งสมจริยันจะข้อหนึ่ง เมตตาจิตัญจะภาวเยข้อหนึ่ง เอเตธัมเมภวยิตวาตโยสุขังสมุทเย บุคคลผู้ประกอบด้วยคุณธรรมสามประการนี้อบรมไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นเหตุให้ประสบแต่ความสุขตโยสุขังสมุทเย เป็นเหตุทั้งสามนี้เป็นเหตุ ให้เกิดความสุขอภยาปชังสุขขังโลกัง บัณฑิโตจิตติปวุจจติบัณฑิตผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาจูเช่นนั้น ย่อมประสบแต่ความสุขย่อมอุบัติเกิดขึ้นในโลกที่ไม่มีความเบียดเบียน นี่เราจะต้องเข้าใจว่า ปุญญสิกขากับไตรสิกขา สิกขาเหมือนกัน และมันก็จะไปบรรจบคบกัน ไตรสิกขามีศีล มีสมาธิมีปัญญา พระสงฆ์จะต้องเริ่มต้นด้วยศีล ต่อมาก็มาสู่สมาธิ แล้วก็มาสู่ปัญญา ส่วนพวกเราชาวบ้าน เริ่มต้นด้วยทาน ทานันจะ สมจริยันจะ อันนี้ หมายถึงการอบรมจิตใจให้สม่ำเสมอให้เป็นสมาธิ สมะ อาธิรวมกันเป็นสมาธิและอันนี้ใช้คำว่าสมะจริยันจะ ประพฤติตนให้สงบสม่ำเสมอ เมตตาจิตตัญจะภาวเย ศีล ฝึกจิตใจตนเองให้มันมีความเมตตาปณีมีศีล เริ่มตั้งแต่ศีลห้าไปศีลแปดไปมันจะเริ่มด้วยเมตตาซะก่อน คือการไม่ฆ่านี้ก็ต้องสร้างจิตเมตตาขึ้นมาเว้นจากพยาบาทขึ้นมา พูดให้สั้นให้ง่ายก็คือทานศีลภาวนา อันนี้แม่ชีพยายามอยู่ตลอดเพื่อให้พวกเราได้ศึกษาบุญอันนี้ ทานนี้ ถ้าไม่มีศีล ถ้าไม่มีภาวนามันจะมีผลน้อย มันจะเป็นพรหมจรรย์ชั้นต่ำพรหมจรรย์นี่มีเป็นระดับระดับของมัน หีเนนะพรหมจริเยนะ จะ ขัตติเยอุปชติ พรหมจรรย์ชั้นต่ำ ทำให้บุคคลอุบัติเกิดเป็นกษัตริย์ คือทานระดับต่ำๆศีลระดับต่ำๆภาวนาระดับต่ำๆมัชฌิเมนะพรหมจริยะพรหมจริเยนะ จะเทวัตเตอุปชติ พรหมจรรย์ชั้นกลางๆทานระดับกลางๆศีลระดับกลาง ภาวนาระดับกลาง จะทำให้เราอุบัติขึ้นตั้งแต่เทวดาถึงพรหมโลก นี้ พรหมจรรย์ชั้นสูง อุตตเมจะพรหมจริเยนะวิชุสติ พรหมจรรย์ชั้นสูงจะทำให้เราไปสู่ความบริสุทธิ์ไปถึงนิพพาน คือทานระดับสูงสูง แล้วก็ศีลระดับสูงที่สมาทานไว้ในจิตในใจจนเป็น ความเคยชินเป็นสมุจเฉทะ สมทาน แล้วเกิดภาวนาชั้นสูงระดับวิปัสสนา ทำให้เราสิ้นอาสวะไปถึงนิพพานได้ พรหมจรรย์มันก็เป็นระดับระดับศีลเป็นระดับทานเป็นระดับ ภาวนาเป็นระดับ ทีนี้ทาน นี่ท่านเอามาเป็นข้อแรก นอกจากข้อแรกในการกระทำพรหมจรรย์ของพวกเราแล้ว ในบารมี10ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกองค์ได้สั่งสมมาเป็นบารมี10ก็เริ่มต้นด้วยทานบารมีอย่ามองข้ามนะ ทานบารมีท่านเอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาก่อน ทานนี่มันสำคัญจะต้องศึกษาหน่อย จะขอพูดแต่เพียงทานนกถาก็จะกินเวลามากแล้ว เดี๋ยวนี้มาอีกแล้วจะขอพูดถึงทานกถา จากต่ำๆนี้กลายเป็นสูงได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ทานันจะยุทธันจะสมานมหุ การให้ทาน เปรียบเสมอเหมือนกันกับการรบ ได้รบนะ ท่านจึงเอามาเป็นบารมีข้อแรก เมื่อตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อว่าสุเมธะสมัยพุทธเจ้าทีปังกร ท่านได้เอากำลังให้ทานเรียกว่าถามทาน ทำทางให้พระพุทธเจ้าเดินทางเข้าสู่เมืองปฐมวดี ทำทานไม่เสร็จก็เลยนอนลงให้พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เหยียบไต่ตนเองข้ามโคลน เมื่อพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เหยียบตัวเองข้ามโคลนไปนั้นก็ ตั้งใจอธิษฐานขอให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตการเมื่อพระพุทธเจ้าองค์นี้ พระพุทธเจ้าทีปังกรก็ประกาศต่อหมู่สงฆ์ว่า ดาบสหนุ่มผู้ที่นอนให้เราเหยียบ แผ่นหลังเดินข้ามโคลนไปนี้เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลเขาปรารถนาพุทธภูมิ ในอนาคตเขาจะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ชื่อว่าโคตมะท่านก็อธิบายไปพระสงฆ์ทั้งหลายก็ อนุโมทนาสาธุการ หลังจากเสร็จนั้นท่านดีใจมากว่าพระพุทธเจ้า ได้ พยากรณ์ว่าท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ท่านก็เลยเริ่มมองหาเลยอะไรหนอเป็นเครื่องมืออะไรหนอเป็น สัมภาระธรรม เครื่องประกอบที่จะให้เราได้เป็นพระพุทธเจ้าข้ามโอฆาสงสาร เริ่มมองหา มองไปครั้งแรกก็เห็นทานนี่แหละก่อนทานบารมีนี้ แล้วก็มองไปจึงไปเห็นทานเห็นศีลเห็นเนกขัมมะ เห็นวิริยะเห็นขันติเห็นสัจจะอธิษฐาน เห็นเมตตาอุเบกขาเห็นปัญญานับไปจน10ท่านเห็นทานก่อน ท่านก็เริ่ม ประกาศว่าตั้งแต่บัดนี้เราจะสร้างบารมีทานขึ้นมาซะก่อน ทานนี้เป็นเรื่องยากพอสมควรนะทานันจะยุทธันจะสมานมหุ การให้ทานเปรียบปานเสมอเหมือนกันกับการรบ อัปปาปิฉันทาพหุเกชินาติ นักรบแม้จะมีจำนวนน้อย ก็สามารถเอาชนะชนหมู่มากได้ ท่านพอจะมองออกไหมพอจะฟังออกไหม เรานั่งกันอยู่ในนี้เราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่นักรบ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งกันอยู่เป็นพันคน มีนักรบมาสัก10 คนเขามีปืนมีอาวุธดีๆมารบมาฆ่าเราเราเป็นพันเป็นหมื่นก็สู้เขาไม่ได้ เพราะเขาเป็นนักรบที่มีเครื่องมือพร้อม ที่เจนจัดในการรบเขาก็สามารถชนะเราผู้มีจำนวนมากได้ ท่านจึงบอกว่าอัป ปาปิฉันทาพหุเกชินาติ นักรบแม้มีจำนวนน้อยก็สามารถ เอาชนะคนธรรมดาแม้มีจำนวนมากได้การให้ทานก็เหมือนกัน ท่านว่าอัปปัมปิเจ สัทหาโนทธามิ การให้ทานแม้จะมีของน้อยๆแต่เจตนาในการให้ทานนั้นบุคคลเชื่อกันกรรมและเชื่อผลของกรรม ก็สามารถเอาชนะกิเลสจำนวนมากได้ เหมือนนักรบจำนวนน้อยสามารถเอาชนะ คนธรรมดาหมู่มากได้ ถ้าบุคคลเชื่อกรรมและเชื่อผลของกรรม เจตนาในการให้ทานของเขา และเครื่องให้ทานเครื่องบริจาคของเขาแม้จะมีจำนวนน้อย เขาก็สามารถเอาชนะกิเลสของเขาได้ และเขาก็สามารถถือเอาความสุข เตเวจะโหติสุขีปรัตถะสามารถจะถือเอาความสุขในโลกหน้าได้เพียงแต่การให้ทานเพียงน้อยนิด ด้วยความเชื่อมั่น เชื่อจริงๆว่าบาปมีบุญมี ผลแห่งการกระทำในมีแท้ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยมันอยู่ที่เจตนาอันนี้ ทานนี้จึงจะต้องศึกษา อย่างนางผุสดี ได้เป็นแม่พระพุทธเจ้าปรารถนาเอาไว้ ไม่ได้ให้ทานอะไรมากมายกายก่อน ให้ทาน ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าแป้ง สมัยก่อนเรียกว่าจุนแห่งจันทร์ คือแก่นจันทร์ซันเดอร์วูดที่มันหอมๆเป็นเครื่องประดับที่แพงที่สุดของผู้หญิงสมัยโบราณพ่อประทานให้ นางผุสดีเอามาป่นเป็นฝุ่น แล้วก็เอาไปโปรยรอบวิหารของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าทีปังกร พุทธเจ้าทีปังกรนนแล้วก็อธิษฐาน ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตการ ด้วยการกระทำเพียงแค่นั้น ผลปรารถนานั้นสำเร็จเพราะนางเชื่อ เจตนาในการให้ทานนั้นเชื่อว่ากรรมมีผลของกรรมมีแน่นอนกรรมดีกรรมชั่ว จึงบอกว่าตัญจะโขภิกขเวสีลวโต เจโตปนิธินิสิโนเจโตปนิธิดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาใดๆของผู้มีศีลอย่างมั่นคง ความปรารถนาของเขาจะสำเร็จ เพียงแค่จุนแห่งจานนิดหน่อยนั้นก็สำเร็จเพราะมีศีลมาตลอดรักษาศีลมาด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องประกอบกันด้วยศีลให้มันครบวงจรของพรหมจรรย์ ทานันจะสมจาริยันจะเมตตาจิตตันจะภาวเย อบรมจิตให้เกิดเมตตาปาณี ศีลนี้แหละจะเริ่มต้นด้วยเมตตาปานาติปาตาเวรมณีเว้นจากการฆ่าเนี่ยคือปลูกจิตเมตตาปาณีต่อเพื่อนสัตว์ร่วมวัฏสงสารไม่เข็นไม่ฆ่ากัน มันจะเริ่มต้นด้วยเมตตาสมจาริยันจะประพฤติตนให้สม่ำเสมอให้จิตใจสงบงาม ตัวนี้ยิ่งสำคัญ มันจะสงบไม่ได้เลยถ้าไม่มีศีลดีๆทานก็เหมือนกัน ทานอย่างเดียวกันให้ผลผิดกัน ผู้รับคนเดียวกัน เครื่องบริจาคอย่างเดียวกัน แต่เจตนาผิดกัน การกระทำผิดกันได้ผลต่างกัน ท่านจำแนกถึงการให้ทานและผลของทาน ท่านบอกว่าบางคนให้ทาน ได้ขึ้นถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชให้ทานสิ่งเดียวกันบางคนขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บางคนชั้นยามา บางคนดุสิดาบางคนนิมมานรติบางคนถึงชั้น ปรินิมิตสวัสติ บางคนไปถึงพรหมโลกให้ทานในถึงชั้นสุทธาวาส แล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสอยู่ที่โน่น เพราะนั้นอย่าไปหัวเราะการให้ทาน ตั้งแต่พ.ศ. 1905 พระมหาธรรมราชาลิไทย ต้นตระกูลกษัตริย์ไทยองค์แรกที่บวชในพระพุทธศาสนา เป็น รัชกาลที่5แห่งราชวงศ์ กรุงสุโขทัยท่านได้บวช ศึกษาพระไตรปิฎกแตกฉาน รวบรวมคัมภีร์ใหญ่ๆ20 กว่าคัมภีร์เอามาเขียน ไตรภูมิพระร่วมเตภูมิกถา แล้วท่านจะเน้นไปที่นิพพานตลอดไม่ว่าการให้ทานการอะไรก็จงมุ่งมั่นต่อนิพพาน การให้ทานก็เลยเริ่ม ด้วยการปรารถนานิพพาน มีคำว่าสุทิมนังวัตเมธานัง อาสวะขยวหัง โหตุอนาคเตกาเลนิพพานปัจโยโหตุ คำกล่าวคำให้ทานดังนี้ มันมีมาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 1905 สายทานแห่ง จริยไทยธรรมเริ่มไหลลินมาตั้งแต่พ.ศ. 1905 อย่างเข้มข้น มุ่งมั่นต่อพระนิพพาน มาถึงยุคของพวกเรา ในนี้เริ่มหายไป ไม่ค่อยได้ยิน พอจะกล่าวคำให้ทานก็จะได้ยินแต่คำว่าเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทินนิพพานหายไปเลย อันนี้มันค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นยุคเป็นยุค พอมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา 417 ปี พุทธศาสนาในช่วงนี้ มีอุดมคติลดลงจากพระนิพพาน เน้นไปที่โลกภาษีอ่านเน้นไปที่สังคม เลยเกิดการ เขียนหนังสือเรื่อง ดีกามาลัยพระมาลัยไปพบ ศรีอริยเมตยพรหมเทวบุตรอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตแล้วก็สอบถามว่าโลกพระศรีอริยเมตไตรดีอย่างไรบอกว่าแผ่นดินราบเรียบเป็นหน้ากอง มีแต่คนสวยคนงามไม่มีคนทุกข์คนยากไม่มีนายทุนไม่มีกรรมกรไม่มีศัตรูคู่เวรอายุยืน 80,000 ปี เศรษฐกิจไม่ยุ่งยากอย่างนี้มีต้นไม้กระพึกเกิดขึ้นสี่มุมเมืองใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานจะออกดอกมาทำบุญอย่างไรจะเกิดทันโลกพระศรีอาน พระศรีอริยเมตไตรเทวบุตรก็สอน ในคัมภีร์ดีกามาลัยดีกานะไม่ใช่อรรถกถานะหลังอรรถกถาอีก บอกว่าให้รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์แล้วฟังธรรมพระเวสสันดรให้ครบ13 กัป 1 วัน แล้วก็เริ่มเขียนมหาชาติเขาคำหลวงขึ้น ในสมัยพระเจ้า อยู่หัวพระบรมไตรโลกนาถ พระบรมไตรโลกนาถนี่บวชเหมือนกันบวชได้8 เดือน อยู่ที่วัดอัมพวันที่เมืองพิษณุโลกท่านผู้นี้มาเขียนมหาชาติคำหลวง เราก็เลยได้อบุญมหาชาติเทศมหาชาติในหน้าพรรษาเพื่อเน้นให้ผู้คนปรารถนาโลกภาษีอริยเมตตัน โลกภาษีอาน อุดมคติของสังคมของชาวพุทธ ได้ลดต่ำลงมาจากนิพพานสมัยสุโขทัย มาถึงอยุธยาเนี่ยลดมาสู่อุดมคติทางสังคมคือความสะดวกสบายทางวัตถุ มุ่งไปที่โลกภาษีอานก็ยังดี เป็นเหตุให้ฝรั่งที่ชื่อว่าโทมัสมอร์ ชาวเยอรมันได้มาศึกษาแล้วเขาก็เอาไปเขียน เขาไปเขียนเป็นทฤษฎี Utopian Socialism สังคมยูโทเปีย คนทุกคน เป็นพี่เป็นน้องกันหมดในโลก แก่กว่าก็เป็นพี่ อ่อนกว่าก็เป็นน้องแก่มากก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นป้าเป็นลุง เป็นน้าเป็นอา ออกจากเรือนไปที่ไหนแล้วก็เหมือนบ้านตนเองทำงานร่วมกันไปที่ไหนกินที่นั่นทำงานร่วมกันที่นั่น สังคมยูโทเปียมันดีอย่างนี้ฝรั่งก็เลยเอาไปทำที่ โอไฮโอ เอาไปจัดปรากฏว่าสังคมยูโทเปียเจ๊งไม่มีใครทำได้เลยมีแต่คนเห็นแก่ตัว ต่อมา มาร์กเลนินพวกนี้เอาไปศึกษาก็เลยไม่ได้ จะให้สังคมยูโทเปียเกิดขึ้นจะให้โลกภาษีอางเกิดขึ้นต้องบังคับไม่ให้มีคนรวยไม่ให้มีคนจนให้เสมอกันก็เลยเกิดเป็นคอมมิวนิสม์ เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ขึ้นมานี่เห็นไหมมันวิวัฒนาการเป็นวินาศนาการ ก็เลยเกิดปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ก็ค่อยจางลง พอมาถึงยุครัตนโกสินทร์ โลกภาษีอานก็หมดจางลง แต่เน้นไปที่สวรรค์ดิบๆจะไปทำบุญทำทานก็สาธุ ปรารถนาขอให้ถูกเลขถูกหวย รวยเบอร์รางวัลที่หนึ่ง ไปเข้าที่ไหนทรงเจ้าเข้าผีก็ไปเอาไปเอามาวัดในกรุงเทพทุกวันนี้ กำลังคนจะหันหลังให้คนจะไปหาสำนักทรง มากกว่าเพราะคนมีความปรารถนาลาภมากขึ้นที่ไหนจะอำนวยทางวัตถุ ดิบๆเรียกว่าสวรรค์ดิบเกิดขึ้นได้ก็จะไปที่นั่น ตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า ตันหุตตริยทานังเทติ คนบางคนให้ทานด้วยตัณหาด้วยความอยากอย่างยิ่ง มันจึงเกิดสภาพเช่นนี้เกิดขึ้น ไปที่ไหนที่จะให้ได้ร่ำรวยด้วยวัตถุให้ถูกเลขถูกหวย จะดลบันดาลให้มั่งให้มีก็ไป อันนี้ท่านเรียกว่าตันหุตตริยทานังเทติ ถ้าไปทานกับทักขิเนยบุคคลผู้มีศีลมีธรรม แต่ตนเองปรารถนาอย่างนี้ ตันหุตตริยทานัง ให้ทานด้วยความปรารถนามากๆความอยากมากๆแต่บุญนั้นได้นะไม่ใช่ไม่ได้ สัพพังนาลานังสัพพนังสุจินนัง นะกัมมุนา อากินจนะโมคมัตถิขึ้นชื่อว่ากรรมที่บุคคลทำบุญก็ตามบาปก็ตามน้อยก็ตามมากก็ตามเขาจะได้รับแน่นอน พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าแม้เขาจะปรารถนาอย่างมากมีตัณหาอย่างมากในการให้ทาน ถ้าเขาไม่ได้ดังเขาปรารถนา เขาไม่ถูกเลขถูกหวย แต่เขาก็จะได้บุญบุญก็ไม่ได้ทอดทิ้งเขา เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์เขาให้ทานด้วยเจตนาอย่างนั้นเขาจะอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ ชั้นจาตุมมหาราช น่ะเห็นไหม บุญไม่ได้ทิ้งเรานะแต่เราอาจจะทิ้งบุญ เมื่อปรารถนาไม่ได้ดังปรารถนาก็จะเสียใจ เมื่อเสียใจก็จะใจเสียใจเสียนี่ไม่เหมือนเสียใจนะ ไม่ไปเองแล้วเว้ยไม่ต้องทำอีก ไปทำบุญแล้วซื้อหวยเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจเสียแล้วทีนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้ ทีนี้บางคนให้ทาน ให้อย่างเดียวกัน ให้พระสงฆ์องค์เดียวกันแต่มีความปรารถนาต่างกัน อีกคนหนึ่งวิตีนกรณทานังเทติ ให้ทานโดยหวังว่า เราเกิดมาชาตินี้จนก็จนแล้ว ขี้เลก็ขี้เลแล้วอาภัพแล้วจะพัฒนาอย่างไรก็ไม่ได้ ชาติหน้าขออย่าให้เป็นอย่างนี้ขอให้ดีกว่านี้ขอให้ร่ำรวยกว่านี้ขอให้สวยงามกว่านี้ ตอนนี้คนนี้ไม่กินดิบ คนนี้ยังหวังไปไกลขอให้ชาติหน้าชาตินี้ไม่เป็นอะไรก็ช่างมันมันจนมาแล้วก็จนแล้ว มันซวยมาก็ซวยแล้วมันอาภัพก็อาภัพแล้วมันขี้เลก็ขี้เลแล้ว แต่ถ้าหากชาติหน้ามีขอให้ดีกว่านี้ขอให้งามกว่านี้ ให้ทานเช่นนี้ท่านเรียกว่าวิตีนะกาลนะทานังเทติ ให้ทานโดยการหวาดกลัวต่อทุกข์ในปัจจุบันแต่ปรารถนาใน
มวิปากา อาพาธาสมุทฐานา พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสมุฏฐานแห่งโรคบาพาธบางอย่างเกิดมาจากผลแห่งวิบากกรรมที่ได้กระทำมาแต่ก่อนๆอันนี้ก็เป็นได้ พูดกันไปคุยกันไปก็เหมือนฟังเทศน์นะเนาะ บุญก็มากพอสมควร